สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO Advisory Live เช่นเคยครับ ใน อี พี นี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาพูดถึงดัชนีที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ นั่นก็คือ NASDAQ นั่นเองครับ ถ้าไปดูพัฒนาการของ NASDAQ ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้เนี่ย ภาพจะเป็นหนังคนละม้วนกันเลยครับ เราเห็นภาพของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและเติบโตสูงที่อยู่ภายใต้ดัชนี NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงมาแรงมากในช่วงปีที่ผ่านมาครับ แต่กลับกันครับ พอมาดูตั้งแต่เปิดปีใหม่ปีนี้ที่ผ่านมา ดัชนี NASDAQ ทำผลตอบแทนได้ดีพอสมควรครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันถึงพัฒนาการของ NASDAQ เนี่ยแหละครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับคุณณัฐพร ธละวงศ์ทวัฒน์ Senior Wealth Manager จากธนาคาร Tisco สวัสดีครับคุณณัฐพรครับ
สวัสดีค่ะคุณชนาการ
สวัสดีครับ ระหว่างที่เราสองคนกำลังพูดคุยกันนะครับ หากท่านใดมีคำถามสามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์ครับ ผมจะนำคำถามเหล่านั้นมาถามคุณณัฐพรในช่วงท้ายรายการครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุณณัฐพรคุยครับ คือภาพรวมของ NASDAQ ที่เราเห็นเนี่ย
อืม
คือปีนี้เป็นปีที่ NASDAQ outperform ดีมาก
อืม
จากการที่เราเห็นภาพว่าเราว่าคุณเจโรม พาวเวลนะ เขาให้สัญญาณมาถึงทิศทางนโยบายการเงินที่จะผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งมันก็ได้รับผลประโยชน์ตรงๆต่อกลุ่มที่เป็นกลุ่มเติบโต
ค่ะ
ครับ เราเห็นภาพตรงนี้ชัด ผมอยากจะถามให้คุณณัฐพรเล่าให้เราฟังนิดนึงครับ ถึงพัฒนาการของดัชนี NASDAQ ในปีที่ผ่านมาครับว่ามันมีปัจจัยอะไรมากระทบบ้าง แล้วปัจจัยเหล่านั้นมาส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
ค่ะต้องไล่เรียงอย่างนี้นะคะคุณการอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่นักลงทุนอย่างเราเนี่ยค่อนข้างจะมีสถานการณ์ที่ไม่ง่ายนักนะคะปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีลงมาเนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นเองเนี่ยได้รับผลกระทบไล่เรียงกันลงมาเลยนะคะโจทย์แรกที่เริ่มตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะ
ครับ ครับ
เรารู้กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวพอเปิดประเทศเปิดเมืองกันปุ๊บเนี่ยจากโควิดนะคะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมีทิศทางที่มันจะปรับตัวขึ้นอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ว่าไม่มีใครคาดคิดทางการว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะปรับขึ้นมาเร็วขนาดนี้
ฮะ
ปรากฏว่าพอสักช่วงกุมภามีนาเกิดสงครามขึ้นจำได้ใช่ไหมคะ
อ่าครับ
ก็จะเป็นสงครามของรัสเซียยูเครน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเรียกว่าดีดตัวขึ้นไปแรงกว่าที่คาดค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ยเงินเฟ้อนะคะอย่างของอเมริกาเนี่ยดีดขึ้นไปถึงแถวๆประมาณสัก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่วงกลางปี
ฮะ
นะคะก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากในปีที่แล้วนะคะแล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้แบงก์ชาติของแต่ละประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกากับยุโรปเนี่ยต้องเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ย
ฮะ
เพื่อกดเงินเฟ้อควบคุมเงินเฟ้อลงมา
เอาให้อยู่นะครับ
ใช่ใช่เพราะจริงๆปกติเงินเฟ้อเนี่ยค่ะเขาจะตั้งเป้าหมายไว้แค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
เล่นไปเก้ากลางปีที่ผ่านมาอ่า
ใช่ ใช่แกลบมันห่างกันเยอะมากๆนะมันก็เลยต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ในการควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้มันร้อนแรงจนเกินไป
ครับ เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นภาพว่าทำไมดอกเบี้ยนโยบายมันถึงขึ้นเร็วผิดปกติ
ใช่
อ่า ก็เพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงผิดปกติมากๆ อา ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฟดเนี่ยเร่งขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆช่วงกลางปีเนี่ยโอ้โหเรียกว่าใส่เกียร์เต็มร้อยเลยนะคะ ขึ้นดอกเบี้ยรอบละ เจ็ดสิบห้า basis point ติดกัน สี่ ครั้งคุณการนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆปุ๊บตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะอย่างของสหรัฐเนี่ยดีดตัวขึ้นไปแรงมาก
ครับ มันสูงขึ้นมา ครับ
นะคะจริงๆเนี่ยตั้งต้นมาเนี่ยค่ะตัวตัว bond yield ของสหรัฐเนาะถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยตั้งต้นต้นปีมาอยู่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยดีดตัวขึ้นมาเรื่อยๆตามเทรนด์การขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยมาอยู่เกินเขาเรียกว่าเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีกเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นที่มาที่ทำให้เป็นแรงกดดันส่งกลับมาที่ตลาดหุ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างดัชนีตัว NASDAQ ร้อยของเราเนี่ยค่ะปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงเลยปีที่แล้วนะคะก็ถ้าเทียบจริงๆปีที่แล้วเนี่ยตั้งต้นปีเนี่ย NASDAQ ร้อยอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน กลางๆ หมื่นห้าพัน ห้าพัน ห้าร้อย กว่าๆนะคะปรากฏว่าปลายปีปิดที่
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จุดนะคะก็ติดลบลงมาประมาณสักเกือบๆ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ
เรียกว่าลงลงมาเยอะมากทีเดียวนะคะก็สถานการณ์ปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะ
ืม ครับ ถ้า ถ้ามาดูภาพรวมของปีที่แล้วที่เราเจอแรงกดดันมากๆเนี่ย แล้วทำให้หุ้นที่มันอยู่ใน NASDAQ อย่างหุ้นเทคเอย
อืม
หุ้นเติบโตสูง หุ้นนวัตกรรมเอย ที่มันถูกกดดันมาตลอดทั้งปีอะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่นับ สอง เดือนสุดท้ายผมเห็นพัฒนาการที่มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ปีนี้เหมือนหนังคนละม้วนเลย
อ่า
คือ NASDAQ มันกลับมา perform ได้อย่างดีมากนะครับ ซึ่งอะไรที่คุณนุ้ยมองว่าเป็น Game Changer ตรงนี้ครับ ที่ทำให้ภาพของ NASDAQ เนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยจากปีที่แล้วครับ
ค่ะก็ถ้ามองย้อนกลับไปปีที่แล้วตัวที่เป็นตัวทำให้เกมมันเปลี่ยนเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติใช่ไหมคะปีนี้ก็เช่นเดียวกันโจทย์ก็คือโจทย์เดิมเพียงแต่กลับขากันค่ะคุณการอย่างที่คุณการบอกเลยว่าตอนนี้เราเห็นสถานการณ์ที่มันค่อยๆดีขึ้นเราเริ่มเห็นสัญญาณการเริ่มชะลอความเร็วความแรงในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วนะคะ
ฮะ ฮะ
อย่างล่าสุดเนี่ยการประชุมรอบล่าสุดเนี่ยปรากฏออกมาเนี่ยตัวเฟดเนี่ยเขาก็มีมตินะขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันนะคุณการแต่ว่าขึ้นแค่ยี่สิบห้า basis point เท่านั้นเอง
อา ฮะ
ค่อนข้างแตกต่างใช่ไหมปีที่แล้วเมื่อกี้นี้บอกว่าขึ้นกันมาเรื่อยๆเร่งความเร็วกันแบบเต็ม
ฮะ
speed เนาะขึ้นเจ็ดสิบห้า
ฮะ
basis point หนึ่งครั้งสองครั้งไม่พอขึ้นไปสี่ครั้งติด
ฮะ
แต่รอบนี้ขึ้นแค่ยี่สิบห้า basis point ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจ
ฮะ
นะคะแล้วก็ พอขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ในการประชุมรอบล่าสุดเนี่ยค่ะนอกจากจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแค่ยี่สิบห้า basis point แล้วอะค่ะ
ครับ
คุณเจอโรมพาเวลค่ะเขาออกมาพูดเพิ่มเติมด้วยเขามีคอมเมนต์บอกว่าเขาใช้คำพูดว่าเป็น
อืม
disinflationary process has started
ฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เขาพูดอะไรประมาณนี้ออกมาก็คือเขามองว่า กระบวนการของเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อยๆชะลอลงแล้ว
อา
นะซึ่งซึ่งเขาเหมือนกับแสดงความพอใจแหละในการใช้นโยบายควบคุมเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตลาดเองอะค่ะก็ตีความไปด้วยว่าเอ๊ะมันเริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะว่าเฟดเนี่ยใกล้จะ
ฮะ ฮะ
หยุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
ฮะ
นะคะซึ่งพอไปดูในตลาดเนี่ยค่ะเขาก็ มีการคาดการณ์กันเหมือนกันค่ะคุณการว่า
ครับ
ในการประชุมเนี่ยอีกสักสองครั้งถัดไปเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้า basis point เหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะก็คือการประชุมรอบเดือนมีนาคมกับการประชุมรอบเดือนพฤษภาคม
อืม ฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยเลยทีเดียว
โอเคครับ และนอกจาก Game Changer ที่ทำให้ตลาดเปลี่ยนโทนมาในปีที่แล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยอะไรอื่นอีกบ้างครับ ที่ทำให้ NASDAQ มันปรับตัวขึ้นมาได้แรง อย่างในช่วงที่เราเจอกันต้นปีนี้ครับ
ค่ะก็ย้อนกลับไปนะคะเมื่อกี้ Game Changer เนี่ยคือการปรับเปลี่ยนนโยบายของเฟดนะคะภาพที่เปลี่ยนไปของเงินเฟ้อนะคะแล้วพอกลับมาดูที่ตัวดัชนีเองอะค่ะด้วยความที่ปีที่แล้วเนี่ยที่เราบอกมันเป็นปีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมคุณการหุ้นเนี่ยลงกันหมดเลยอย่าง
ฮะ ฮะ
NASDAQ ร้อยเมื่อกี้ที่นุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ยติดลบไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นแปลว่าในทางในขณะเดียวกันนะคะตัว valuation ของหุ้นพวกนี้มันก็อยู่ในระดับที่ถือว่าปรับตัวลงมาเยอะพอสมควรนะคะ
อา ฮะ
ก็ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นตัว NASDAQ ร้อยอะค่ะเขาจะมีตัว forward พี อี นะคะอยู่แถวๆค่าเฉลี่ยสิบปีของเขาเลยนะคะแถวๆยี่สิบสองเท่าก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงละถ้าเทียบกับสัก
ครับ ฮะ
สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย NASDAQ นี่ปรับตัวขึ้นไปแรงมากนะคะก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงทีนี้ถ้าไปเทียบกันอีกเนี่ยเทียบระหว่างเอาแบบชนๆเลยนะระหว่างหุ้นกลุ่ม
ครับ
growth ที่จริงๆ NASDAQ เขา
ครับ
represent กลุ่ม growth อยู่แล้วเนาะกลุ่ม
ครับ
growth กับกลุ่ม value อะค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงปรากฏว่าพอไปดูเนี่ยเขาบอกว่า forward พี อี ของกลุ่ม growth นะวันนี้ใกล้เคียงกับกลุ่ม value เลย
อื
นะคะพอไปเทียบสัดส่วนจริงๆเนี่ยแทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยเหมือนแบบ
มฮะ
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งปกติโดย nature อะคุณการน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่ากลุ่ม growth กับกลุ่ม value อ่ะมันไม่ควรจะเทรดในระดับ forward พี อี ที่มันใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใกล้กัน
growth มันต้องเทรดแพงกว่าอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ครับ ครับเพราะเพราะมันเติบโตสูงกว่า อา
ใช่ใช่ค่ะก็เลยมองว่าณเวลาเนี้ยราคาที่มันปรับตัวลงมาขนาดนี้แล้วนโยบายที่มันปรับเปลี่ยนไปด้วย story ที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะมันน่าจะเป็น
ครับ
timing ที่น่าสนใจสำหรับตัว NASDAQ ของเรานะคะ
อ๋อ โอเคครับ ถ้างั้นผมถามต่อเลยแล้วกัน อ่าคือถ้าไปดู
อืม
forward พี อี เนี่ย คือคาดการณ์กำไรในอนาคตนะมันถูกจริงตอนนี้ แต่ว่าภาพข้างหน้าที่เรายังเจออะครับ หลายคนก็ยังเดากับตลาดอยู่ว่าเอ๊ะ
อ่า
มันยังมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจในภาวะข้างหน้าจะเข้าสู่สภาวะชะลอตัวอย่างเงี้ย กำไรหุ้นกลุ่มไหนที่มักจะได้เปรียบในสถานการณ์แบบนี้ครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าถ้าเรามองในภาพเศรษฐกิจอะค่ะก็ต้องยอมรับก่อนว่าปีนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นภาพของเศรษฐกิจขยายตัวขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะพูดกันถึงเรื่องจะ hard landing soft landing ใช่ไหม
ฮะ
ก็ภาพเหล่านี้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาว่าแล้วมองหาธุรกิจอะไรที่ที่มันสามารถทนทานได้ตามสถานการณ์นี้
อาครับ
นะก็คือต้องมีรายได้มีอะไรที่ค่อนข้างจะจะแน่นอนมั่นคงนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในระยะยาวเนี่ยก็ต้องมีอัตราการเติบโตที่ดีด้วยนะคะจริงๆหุ้นหุ้นกลุ่ม
ครับ ครับ
growth เนี่ยมันก็มีหลายๆตัวที่น่าสนใจอย่างกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีอย่างเงี้ยก็น่าสนใจค่ะคุณการ
อ๋อ โอเค คือคุณนุ้ยกำลังจะบอกเราว่า คือถ้าไปมองหาธุรกิจที่มันยังสามารถเติบโตสวนทางกับเศรษฐกิจที่ยังมีความเสี่ยงจะชะลอตัวเนี่ย
อืม
ธุรกิจเหล่านั้นมักจะต้องเป็นธุรกิจที่ยังอยู่ในความต้องการของโลก
ใช่
มีคนใช้งานสม่ำเสมอ
ใช่
ถูกไหมครับ และเห็นภาพรวมล้อไปตามกระแสหลักของโลก
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ธุรกิจพวกนี้ไม่ค่อยได้รับผลกระทบหรอกจากธุรกิจ
อืม
เอ่อ จากเศรษฐกิจชะลอตัวที่เรากำลังจะเจอกัน
ค่ะ ใช่เลย
โอเคครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนครับ และฟังดูดีทีเดียวครับ สำหรับคำถามต่อมาครับ ผมอยากจะชวนคุณนุ้ยคุยถึงเรื่องความเสี่ยงบ้าง เพราะเราจะรู้กันแหละ
อืม
อย่างปีที่ผ่านมาเราเจอเงินเฟ้อที่มันขึ้นมาเร็วผิดปกติ แล้วเฟดเองก็ต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามเร็วๆ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงหลักเลยที่ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ปีที่แล้ว underperform ไปเยอะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ ปีเนี้ยถ้าเรามามองว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ยังไงก็ตามการลงทุนในพวกหุ้นอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่
อืม
มันจะมีประเด็นอะไรบ้างครับ ที่เรายัง concern อยู่ว่ามันมีโอกาสที่จะมากระทบกลุ่มพวกเทคโนโลยีเติบโตสูงที่เป็นตัวแทนของ NASDAQ พวกนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าโจทย์เนี่ยมันก็ยังคล้ายๆเดิมคุณการ คือณวันนี้ตลาดเองอ่ะเหมือนจะตอบรับในทิศทางบวกแล้วว่าแบบ bond yield อะไรมันค่อยๆย่อลงมานะคะ
ครับ
เฟดก็เริ่มเบาลงแล้ว แต่คนเองก็ยังไม่มั่นใจ ก็ยังติดตามต้องติดตามอัตราเงินเฟ้อต่อไปนะคะ
ฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เนี่ยเราจะได้เห็นตัวเลข ซี พี ไอ ของอเมริกาประกาศออกมานะคะ เงินเฟ้อถ้าออกมาเนี่ยสมมุติว่าเงินเฟ้อออกมาพลิกล็อกกลับไปบวกเยอะกว่าเดิมอ่ะก็เป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะเปลี่ยนโทนอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะคะ แต่ว่าถ้าดู story ที่มันไล่เรียงลงมาเงินเฟ้อมันค่อยๆย่อลงมาเรื่อยๆ แล้วก็เครื่องมือของเฟดที่เขาใช้เนี่ยมันก็ได้ผลมาในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นโอกาสที่เงินเฟ้อมันจะกลับไปพุ่งขึ้นไปแรงๆเนี่ยเราก็มองว่ามันค่อนข้างจะน้อย
อ่า
นะคะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวเลขเศรษฐกิจค่ะ
ฮะ ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องจะ hard landing จะ soft landing นะแปลว่าปีนี้เศรษฐกิจยังยังไม่
ครับ
growth แน่ๆแหละนะคะ ก็ต้องไปตามกันดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยตลาดตีความยังไงด้วยนะ เพราะบางทีเนี่ยอ่ะอย่างวีคที่แล้วเนี่ยชัด
อ่า
วีคที่แล้วพอประชุมเฟดเสร็จปุ๊บตลาดหุ้นเป็นไงคะดีขึ้นอ่ะดีดตัวดีดตัวขึ้นแรงเลย
ดีดอ่า
ตอบรับการขึ้นดอกเบี้ยที่น้อย
ครับ
อย่างที่ตลาดคาดเอาไว้ แต่พอวันศุกร์ปุ๊บตัวเลขฝั่งของภาคแรงงานออกมา ปรากฏตัวเลขดีนะคุณการ แต่ว่า
ครับ
ตลาดไม่ชอบ
อ่า
ตลาดไปคิดว่าเดี๋ยวเฟดจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่า ก็
อ่าโอเค
ทำให้หุ้นได้รับแรงกดดันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อาจจะต้องตามตัวเลขเศรษฐกิจประกอบด้วย แล้วก็การตีความของตลาดนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องผลประกอบการของของหุ้นกลุ่มเหล่านี้นะ
ครับ
อย่างเช่นกลุ่มเทคเนี่ยว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยหลายๆตัวที่ประกาศออกมาก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีบางตัวที่มันพลาดเป้าไปบ้าง
ครับ ฮะ
นะคะ แต่ว่าเราก็ได้เห็นการปรับตัวของภาคธุรกิจโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะคะ อย่างปีที่ผ่านเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะมีการเริ่มอ่าใช่ไปควบคุมต้นทุนต่างๆ
อ่าได้ลดคนนะเริ่มลดคน
ลดคนลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะส่งผลให้ผลประกอบการของกลุ่มเหล่านี้สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ค่ะคุณแก
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นคือความเสี่ยงหลักๆที่เรายังมองอยู่หนึ่งเลยก็คือปัจจัยเดิมแหละปัจจัยหลักก็คือเงินเฟ้อแน่นอน
อืม ค่ะ
คือถ้าเงินเฟ้อมันยังไม่ลงเหมือนที่เราคาดคาดกันเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นความเสี่ยงที่อ่ามันจะถูกขายลงมาอีกรอบหนึ่งเพราะเนื่องจากมันยังเอาไม่อยู่
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ มันอาจจะส่งสัญญาณไปต่อที่เฟดในการที่เขาจะต้องอ่ะปรับโทนนโยบายกลับมาเป็นเข้มงวดอีกรอบหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งที่เราจะดูว่าหุ้นมันจะสามารถ outperform ได้นั้นก็คือมาดูกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นๆ
ค่ะ
เออว่ามันสามารถกลับมามีพัฒนาการที่ดีได้หรือไม่
อืม
โอเคได้ครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนครับสำหรับทั้งหมดประเด็นของการเติบโตของหุ้นกลุ่มนี้ พัฒนาการที่เกิดขึ้นตลอดช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ รวมถึงความเสี่ยงที่เราจะจะต้องระมัดระวังกันนะครับ อย่างธนาคารทิสโก้เราเองครับ ช่วงนี้เราก็เชียร์ให้ลงทุนในกองทุนที่เกี่ยวข้องกับ NASDAQ โดยเฉพาะกองที่เป็น Trigger เพราะดูภาพรวมหลังจากนี้แล้วเนี่ยพัฒนาการที่เกิดขึ้นในฝั่งของนโยบายการเงินที่มีแนวโน้มจะผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือการที่ NASDAQ มันจะวิ่งกลับขึ้นไปบนเป้าหมายของ Trigger ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ยากอ่าแล้วจริงๆเนี่ยกองที่เราพยายามจะแนะนำเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่สองแล้วนะครับเพราะซีรีส์แรกที่เราแนะนำไปเนี่ยคือตอนนี้มัน trigger ไปแล้วคือถึงเป้าหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับใช้เวลาประมาณสักสามเดือนเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าหากท่านใดสนใจที่ลงทุนในกองทุนที่เป็น NASDAQ Trigger เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyWealth แล้วก็กดซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับหรือท่านใดที่ไม่สะดวกผ่านช่องทางออนไลน์นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ในแคปชั่นของไลฟ์อันนี้นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราติดต่อกลับได้เลยครับและผมวันนี้ครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับดัชนี NASDAQ นะครับก็จบลงไปแล้วครับวันนี้ผมและคุณณัฐพรขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดี